ดีนอย่างเดียว ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็น ต้องชัดเจน นะครับและถ้าจะหนีรอบนี้ก็คงจะไม่ได้หนีคนเดียว นะฮะเราบอกว่าดีนจะเอายิ่งลักษณ์กลับมาจริงๆไม่มีใครห้ามเลยนะ ไม่มีใครห้ามที่เอายิ่งลักษณ์กลับมานะฮะ เอาละอย่างน้อยประชาชนก็ได้เห็นเชิงประจักษ์และผมมั่นใจว่าประชาชนจะได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษิณคราวนี้ก็ทักษิณเขาเดินสายนะฮะเดินสายไปเช้านะฮะก็ไปไหว้พระที่ดอยสุเทพ จากนั้นก็ไปกาดหลวง นะฮะก็คือตลาดวรสนะฮะหลังจากถูกปรามาสครับ ว่า คะแนนนิยมกำลังหดหายไป
ครั้งแรกนะคะ เพราะว่า ซื้อตอนปี 50 ออกไปตอนปี 49 CEO ซึ้งเลยค่ะ นี่ได้มาดูครั้งแรกเอาพายเชียงใหม่นะคะ
เป็นไงคะ
ช่วยตัดสินใจซื้อแต่ว่าไม่เคยมาเดินเลย โอ้โห candy เยอะมากค่ะ
ทีมดูแลอย่างดี
อีก200 ไร่ครับ
สองหนุ่มคนนี้ดูแล
รายงานกันใหญ่เลยนะ
อย่าเพิ่งดันนะครับอย่าเพิ่งดันนะครับ อย่าเพิ่งดันนะครับ อย่าเพิ่งดันนะครับอย่าเพิ่งดันครับ อย่าเพิ่งดันครับอย่าเพิ่งดันครับ
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ไหลตามไหลตาม
ขอโทษนะครับช่วยถอยไปหน่อยนะครับ ช่วยถอยหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ
แขนจะหักแล้ว
ขอโทษนะครับพี่ครับ
นายกครับ
สั่งทองม้วน
ค่ะ10 ถุงค่ะ
10 ถุง
100ค่ะ
ฮะ
ถุงละ110 ถุงค่ะ
ถุงละ110 ถุงแล้วปกติแล้วราคาเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ปกติราคาถุงเท่าไหร่
ขายถุงละ100ค่ะแล้วก็มีถุง35ค่ะ
อ๋อรู้สึกยังไงคะวันนี้
รู้สึกปลาบปลื้มมากค่ะ
ปลาบปลื้มมากเลยโอเคเป็นแฟนเสื้อแดงไหม
คะ
เป็นคนเสื้อแดงไหมหรือว่ายังไงคะ เสื้อแดง
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ถุงละ110 ถุง
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ท่านยื่น
รู้สึกดีใจมากค่ะ
ขายมานานหรือยังครับ
อะไรนะคะ
ขายมานานหรือยังครับ
ขายนานแล้วค่ะ
เป็นเจ้าภาพ
ถามนายกเลยนะคะ
ครับก็ มา อดีตคนอดีตก็มีหน้าที่ให้กำลังใจคนปัจจุบัน
เรียกเลย โทษนะ ครับผม เฮ้ยโทษข้างหลังเอาเลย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 เอา ได้ยังได้ยัง เอาก่อนเลย ก่อนเลย
ใครได้นะเดี๋ยวยังไม่ได้
ท่านนายกทักษิณครับ ท่านนายกนิดครับ ท่านนายกสมชายครับกล้องนี้เลยครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับ
เอา
ครับ เอาดิมา ถอยหน่อย ได้ไหมได้ยัง ท่านนายกนิดครับกล้องกลางเลยครับ ได้เลยพี่พอแล้ว
ใครที่หลอกผมภาพเก่งๆหลอกผมในวันนี้
ท่านนายกครับ ท่านนายกครับทางนี้ด้วยครับขออนุญาตทางนี้ด้วยครับด้วยนะครับ ขออนุญาตทางนี้ด้วยครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ
ไม่เกี่ยวครับ
เรามาทำอะไรยังไงบ้างกับคุณทักษิณคะ
ผมก็มาทำหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยนะครับนะ
ค่ะ
ในฐานะก็อีกส่วนหนึ่งแล้วผมก็มาประชุมด้วยนะครับในเรื่องการเตรียมการครม.สัญจรนะครับเพราะอย่าลืมว่าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยท่านก็จะลงเครื่องบินตอน
ค่ะ
5 โมงกว่านะครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมก็มาประชุมเตรียมความพร้อมส่วนหนึ่งนะแล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยของท่าน อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณด้วยส่วนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้มีพี่น้องมวลชนเยอะนะที่มาให้กำลังใจท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนะครับนะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
วันนี้ในเรื่องของการจัดระเบียบมวลชนต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูความเรียบร้อยนะครับนะแต่ว่าวันนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่าหนักใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เป็นธรรมชาตินะครับนะเพราะว่า อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่าน ครั้งแรกท่านกลับมาประเทศไทยนะครับนะเมื่อท่านกลับมาแล้วเนี่ยคนไทยเรามีความกตัญญูต่อ บรรพบุรุษทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็มาสิ่งแรกท่านก็มากราบบรรพบุรุษนะมากราบบ้านเกิดท่านนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างก็จะเห็นได้ว่าเพื่อนท่านนะมองฟอร์ดเมื่อวานก็มากันหนาแน่นมากนะครับ
ค่ะ มัน ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็เป็นภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับ
เมื่อวานมันก็มีกระแสสังคมที่ถามคำถามว่างานในครั้งที่พี่โจมาในครั้งนี้ค่ะมันเกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ของท่านยังไงบ้าง
อ๋อเกี่ยวนะครับเพราะว่าผมต้องมาดูความเรียบร้อยครับในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
กำกับพื้นที่ต่างๆเรื่องของการดูแลเรื่องประชาชนเรื่องกลุ่มมวลชนต่างๆนะครับนะก็ต้องให้เกิดความสงบในพื้นที่อย่าลืมนะครับว่าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะก็มีหลายส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลประชาชนในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
เป็นภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับผิดชอบโดยตรง
การลงพื้นที่วันนี้กลัวที่จะถูกเชื่อมโยงเรื่องการ
ผมมาภารกิจของกระทรวงเกษตรฮะไม่เกี่ยวกันฮะ แล้วท่านก็มาในพื้นที่ของที่กระทรวงเกษตรรับผิดชอบโดยตรงที่อุทยานหลวงเมื่อเช้านะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นการมา
ที่นี่ไม่เกี่ยววันนี้มาไม่ได้เกี่ยวเรื่องการเมืองภารกิจกระทรวงเกษตรโดยตรง
แต่เห็นลงค่ะทุกภารกิจเลยลงพื้นที่ด้วยกันได้มีการเชื่อมโยง
เพราะว่าเป็นพื้นที่ของ กระทรวงเกษตรทั้งหมด
ค่ะ
วันนี้ที่ท่านลงคือพื้นที่ของกระทรวงเกษตรรับผิดชอบทั้งหมด
ส่วน
ก็แสดงว่าได้มีการคุยเรื่องของกำหนดการก่อนล่วงหน้าไหมคะเพราะว่าได้ลงด้วย
ผมมีกำหนดการมาตรวจราชการที่นี่อยู่แล้วครับ
คุณธรรมนัสคะถามส่วนตัวนิดนึงวันนี้ได้เจอคุณทักษิณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เดินเหมือนดูงานด้วยกันมันทำให้ย้อนนึกถึงความหลังแบบสมัยตอนที่โอ้ยังดูท่านทำงานหรือตามท่านทำงานอะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือในเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองก็ต้องยอมรับว่าท่านมีวิสัยทัศน์
ค่ะ
นะครับและท่านสั่งการไว นะครับแต่ว่าภารกิจที่ผมมาวันนี้เป็นภารกิจของกระทรวงเกษตรนะอย่าเอาไปเหมารวมกันนะ
ค่ะ ก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรโดยตรง
วันนี้ดู ท่านแข็งแรงไหมคะพี่
ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ
ตั้งแต่ท่านได้รับการพักโทษนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือว่าก่อนหน้านี้ได้เข้าไปพบท่านก่อนไหมคะ
ผมเหรอฮะ
ค่ะ
ผมก็เจอท่านครั้งนี้ฮะ ครับ ถ้าจะพูดว่าเจอโดยบังเอิญก็ไม่ใช่เพราะว่าเรามาภารกิจของเรานะครับ
พี่นัทไม่กังวลเรื่องถูกเชื่อมโยงใช่ไหมหลังจากนี้เนี่ยเพราะว่าอาจจะแบบมีการเชื่อมโยงอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้น
ผมนี่แหละฮะ ก็ต้องยืนยันกับพี่น้องว่าผมเนี่ยลาราชการมา ตรวจงานของส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
การจะกล่าวถึงบุคคลภายนอก ต่อเมื่อมีความจำเป็น แต่ว่าถ้ามีการทักท้วงแล้วก็ยังพาดพิงไปถึงบุคคลข้างนอกซึ่งท่านไม่สามารถมาชี้แจงในที่ประชุมสภาได้ก็ทำให้ท่านเสียหายแบบนี้คนที่อภิปรายต้องรับผิดชอบทางกฎหมายเอง
หมายถึงเราจะไม่เบรกปล่อยให้พูดแต่ว่าให้เขารับผิดชอบเองหรือว่ายังไงคะ
ก็คงมีทักท้วงให้รู้ตัวก่อนแต่ว่าถ้ายังไปแตะต้องบุคคลภายนอกไม่ว่าท่านทักษิณหรือผู้ใดนะฮะทำให้บุคคลภายนอกเสียหายซึ่งการอภิปรายเนี่ยเขาให้อภิปรายคนในสภานะฮะท่านรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีถูกอภิปรายได้หมดซึ่งอยู่ในสภาท่านสามารถชี้แจงได้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่การไปแตะบุคคลภายนอกเนี่ยทำให้เสียหายเสื่อมเสีย อย่างนี้ ซึ่งสภาเราไม่มีการคุ้มครองนะฮะท่านก็รับผิดชอบทางผลทางคดีเอง
สว คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติไปพร้อมๆกันค่ะ
สิ่งที่แสดงกับเฮามา10 กว่าปีเพื่ออย่าง แล้ววันนี้คุณรอดอยู่คนเดียว คนเสื้อแดงต้องติดคุก แถมกี่สิบกี่ร้อยคนต้องเดือดร้อน
หมู่เฮาบ่มีค่าเลยกะ ชีวิตเลือดเนื้อหมู่เฮาอ่ะที่ทุ่มเทสู้เพื่อเปิ้ลน่ะ มันมีค่ามีความหมายเลยกะอย่างเงี้ยครับเนี่ยบอกเปิ้ลถึงว่าช่วยทวงความยุติธรรมให้หมู่พี่น้องเสื้อแดงอ่ะที่ตายแล้วก็ที่บาดเจ็บที่พิการแล้วก็ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยความเจ็บปวดอยู่ตอนเนี้ยคือมาดีขึ้นเลยจากตั้งแต่ปี49อ่ะมาจนถึงบัดนี้มันไม่อย่างดีขึ้นเลยอ่ะจะว่าไปก็ย่ำแย่นี่จะ มากระตุ้นต่อมสำนึกของท่านนายกท่านอดีตนายกทักษิณว่า คุณจะไปตือว่าคนเชียงใหม่คนแสดงน่ะยังง่าวงมง่าวแล้วก็ยังหลงเชื่อคารมของเปิ้ลแล้วก็ของสมุนบริวารของเปิ้ล บัดนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเขาก็ลวกเขาก็มีสมองเขาก็มีสติปัญญาเหมือนเปิ้ลนั่นแหละ
คุณทำแบบนี้คุณรอดคนเดียวอ่ะแล้วคนอื่นเหรอ กลับมาแบบเท่ๆอยากจะไปไหนก็ไปได้อย่างใจต้องการกลับมาอยู่บ้านบ้านเหมือนคุกตรงไหนมีทุกอย่างสระว่ายน้ำที่อยู่ที่กินสูงสบายคนเสื้อแดงเหรอคนเหมือนคุณเหมือนกันนั่นนะคุณอยากได้รับอภิสิทธิ์อยู่คน
ถ้าเมื่อไหร่ เสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที
การเดินทางของทักษิณชินวัตรรอบนี้ นะครับเมื่อวานก็มีธรรมนัสก็พาอธิบดีปลัด ต่างๆเดินทางมากราบไหว้ทักษิณ นะครับในขณะที่ทักษิณก็เดินทางไปพระธาตุดอยสุเทพก่อนหน้านั้นก็ไป ไหว้สมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็ไป ศาลหลักเมืองในกรุงเทพมหานครมาเชียงใหม่ก็ไปไหว้บรรพบุรุษ นะไหว้พระธาตุดอยสุเทพนะแล้วก็ไปตลาดวรส นะฮะ ซึ่งก็ปรากฏว่ามีการเกณฑ์คนมานะต้อนรับทักษิณก็มีเจ๊ปุ้ย นะซึ่งเป็น รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็พาคนมานะเกณฑ์คนมาก็หวังจะ ลงแข่งขันชิงเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนต่อไป ที่จะได้รับการสนับสนุนจากทักษิณ ในขณะที่ทั้งจตุพรนักทั้งวิชาการหลายคน นะครับก็ปรามาสนะครับก่อนหน้านั้น1วันว่า คะแนนนิยมของทักษิณ ความเชื่อมั่นของทักษิณกำลังตกต่ำ ลงอย่างต่อเนื่อง
ผมเอาเท่าที่ผมเห็นนะครับผมลองไปขับรถตระเวนดู นะครับแล้วก็ผมมีเหตุจำเป็นจะต้องได้ผ่านไปที่แม่ริมบ่อยๆนะครับก็จะผ่านตรงที่เป็นบ้านพักของ อดีตนายกทักษิณก็คือกรีนวัลเล่นะครับปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นซัมบิทนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ลองไปลงพื้นที่ที่สันกำแพง ผมคิดว่ามันเงียบกว่าที่ผมประเมินนะครับผมนึกว่าจะมีบรรยากาศที่คึกคักกว่านี้นะครับซึ่งอันนี้ผมก็อาจจะไม่ล่วงรู้ได้นะครับว่าอาจจะมีการขอกันหรือเปล่าว่าไม่ให้มันมีการต้อนรับหรือทำอะไรที่มันเอิกกระเลิกในบรรยากาศช่วงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่เห็นป้ายนะครับขอต้อนรับกลับบ้านนะครับแล้วก็บรรยากาศในตัวของอำเภอเองเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นคนที่คนเก่าแก่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่คนจะเป็นหัวข้อที่คนจะเอามาสนทนากันทั้งๆที่มันถือว่าเป็นอีเวนต์สำคัญเลยของที่สันกำแพงเนี่ย
เนื่องก็เลยทำให้อีกวันหนึ่งก็มีการเกณฑ์คน มาก็ประมาณ100คนนะฮะมาให้กำลังใจ ทักษิณเพิ่มมากขึ้น ทักษิณชินวัตรก็ เจอลูกหลานเจอญาติพี่น้องที่บ้านของเจ๊แดงมีเจ๊แดงพี่สาวสมชายวงศ์สวัสดิ์ นะฮะและคราวนี้ทักษิณก็ไปซื้อบ้านไว้ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้อยู่สันกำแพงแล้ว นะฮะไปซื้อบ้านที่อำเภอแม่ริมไปอยู่กับเจ๊แดง นะครับอยู่ในหมู่บ้านกรีนวัลเล่ นะฮะลูกสาวก็พาไปดู นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อก่อนที่จะ ไปพระธาตุดอยสุเทพมาไหว้บรรพบุรุษทักษิณก็ไปเจอเพื่อนๆมงฟอร์ดก็ร้องเพลงมงฟอร์ดซึ่งผมก็เป็นศิษย์เก่ามงฟอร์ดเหมือนกัน นะฮะก็ร้องเพลงมงฟอร์ด ปลอกคอที่ทักษิณใส่อยู่เนี่ยก็ปรากฏว่าจู่ๆก็หายไปอันตรธานหายไปในขณะที่มีการเลี้ยงสังสรรค์เช้ามาก็ใส่เต็มยศเลยทั้งปลอกคอปลอกอะไรของเขาเนี่ย แก้วสรร อดีตโพธิ นะฮะซึ่งเป็นอดีตคณะกรรมการคตส.เดิมนะก็บอกว่าวันนี้คนไทยคงเห็นเชิงประจักษ์แล้ว นะฮะว่าทักษิณเนี่ย นะฮะไม่ได้ป่วยจริงนะฮะซึ่งส่งผลทำให้อธิบดีส่งผลทำให้รัฐมนตรีเนี่ยปปช.สามารถชี้แล้วก็สามารถเอาผิดได้ทันที นะก็จริงไหมก็จริง นะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทักษิณกลับไปอยู่ในเรือนจำได้เหมือนเดิม ยกเลิกการพักโทษจริงไหมก็จริงมีความเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะแต่ใจเย็นนะ ทักษิณก็เจอกับเศรษฐาทวีสิน นะมากินข้าวกันมาปาร์ตี้ฉลองกลับบ้านนะก็3นายก เขาบอกว่า3นายกไม่ว่าจะเป็นสมชาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษิณไม่ว่าจะเป็น เศรษฐาก็จะมายกเว้นยิ่งลักษณ์นะ จตุพรก็บอกว่าเนี่ยไม่เกินวันที่10 เมษายน ทักษิณก็ จะตัดสินใจเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอ้างว่ามีการดีลับ วันที่10นะสาเหตุที่วันที่10ก็เพราะว่า10 เมษายนเพราะวันที่10 เมษายนเนี่ยอัยการนัดทักษิณ ให้ทำการรายงานตัวครั้งที่1ในคดี112และพรบคอมพิวเตอร์จตุพรก็วิเคราะห์แบบนั้นนะ สำหรับผมก็ได้แต่ดูเราผู้ชมนะได้แต่ดู <laughs> แล้วก็หัวเราะไปนะครับ ตอนนี้ นะครับสิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์ผมเรียนไว้ในคลิป ก่อนหน้านั้นคลิปแรกเลยผมทำล่วงหน้าไว้เลยว่าสิ่งที่ประชาชนจะได้เห็นก็คือว่าคนจะได้เห็นว่ามีใครบ้าง ที่ อยู่เบื้องหลังสนับสนุนทักษิณไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นอธิบดีไม่ว่าจะเป็นปลัด ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ วันนี้ผม ค่อนข้างมั่นใจนะ ว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้มอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ได้เห็นเชิงประจักษ์ว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง นะครับใครกันแน่ที่สนับสนุนนะนี่เขาไม่ให้พวกสสมานะสสพวกเขาก็คือคนของเขา ซึ่งก็รู้อยู่แล้วทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย นะครับ ตอนนี้ดีไหมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองก็ดีแล้ว นะครับการเจอกันของทักษิณการเจอกันของเศรษฐาก็ทำให้คนยิ่งเชื่อไปอย่างว่านายกมีหลายคนนะไม่ใช่คนเดียวมี 2-3 คนเนี่ยอะไรประมาณนี้นะดูสิ่งที่เกิดขึ้น ความเชื่อของประชาชนเนี่ย ที่เชื่อแบบนั้นมีการกล่าวหาแบบนั้นวันนี้ความเชื่อก็คงตอกย้ำชัดเจนว่า มีความเป็นไปได้สูงมาก ส่วนที่บอกว่าทักษิณป่วยไม่ป่วยผมบอกไว้แล้วไงทักษิณเดินเกมแบบนี้จะทำให้คนมั่นใจว่าไม่ได้ป่วยและเมื่อไรก็ตามถ้ามีการเอาผิดข้าราชการ นะครับหรือนักการเมืองคนใดคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพักโทษทักษิณ นะฮะก็จะมีความชอบธรรมที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจะชี้มูลความผิดและ ส่งเรื่องไปยัง ศาลอาญาทุจริตหรือ ศาล ฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองอันนี้ เราก็รู้อยู่แล้วความชอบธรรมมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ นะครับส่วนเรื่องของมนต์ขลังของทักษิณเนี่ยอ่อนลงเพิ่มมากขึ้นผมเรียนหุ้นส่วนนะ คนวิเคราะห์อาจจะวิเคราะห์ได้ แต่ผมเรียนว่า มันไม่ใช่ช่วงเวลาของการเลือกตั้งนะ พอมันไม่ใช่เวลาของการเลือกตั้งเนี่ย ผมก็ แปลกใจเหมือนกันนะ ว่ามันมาทำไมไปเดินสาย กัดหลวงอะไรเงี้ยมันไม่ควรทำอ่ะ เพราะมันไม่ใช่เวลาเลือกตั้ง และที่สำคัญเนี่ย ผมว่าในช่วงระหว่างนี้เขากำลังเพิ่งพักโทษใหม่ๆกำลังถูกข้อกล่าวหามาเดินแบบนี้ทำให้คนโอ้รู้เลยว่าไม่ใช่ละ มันมีการกระทำบางอย่างเกิดขึ้น นะแต่ในทางกลับกันประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์ หลังจากที่เศรษฐาได้เจอทักษิณปุ๊บก็รอดูแล้วกัน เพราะทักษิณเขามีเวลาอยู่ถึง30เมษายน ดูว่าเขาจะทำยังไง นะครับเศรษฐาเขาจะทำอะไร นะส้มแดงเขาจะเป็นยังไง นะฮะ บางคนเขาสร้างส้มขึ้นมาเขาก็ต้องรับผิดชอบ ในการที่จะดำเนินการ นะครับจะดำเนินการอย่างไรเราผู้ชมก็ชมไป นะครับจะทำหรือไม่ก็ต้องเลือกเอาจะอยู่ในประเทศไทยต่อไปหรือออกไปทั้งครอบครัว อันนี้เป็นเรื่องการตัดสินใจของเขาเองเราผู้ชมก็ชมไป นะส่วนนักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันไป ว่า10 เมษายนผมว่ายังไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่รู้เขาเอาความเชื่อชุดความเชื่อมาจากไหนตรรกะความคิดมาจากไหนแต่มันยังไม่มีพื้นฐานของความจริง นะครับบอกว่าดีนล่มแล้วเดี๋ยวดีนดีเดี๋ยวดีนล่มอ้างว่าเป็นดีนไม่มี ผมยืนยันฟันธงไม่มี นะฮะไม่มีดีนอะไรนั้น ดีนอย่างเดียว ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็น ต้องชัดเจน นะครับและถ้าจะหนีรอบนี้ก็คงจะไม่ได้หนีคนเดียว นะฮะเวลาบอกว่าดีนจะเอายิ่งลักษณ์กลับมาจริงๆไม่มีใครห้ามเลยนะ ไม่มีใครห้ามที่เอายิ่งลักษณ์กลับมานะฮะ เอาละอย่างน้อยประชาชนก็ได้เห็นเชิงประจักษ์และผมมั่นใจว่าประชาชนจะได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นการเมืองไทยมันสลับซับซ้อนนะ ซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวงในลวงมีจริงในจริงกลายเป็นอุบายจากอุบายก็กลายเป็นจริงขึ้นมา อันไหนเป็นจริงเป็นลวงหาข้อยุติไม่ได้นอกจากผู้วางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำ อย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จะกินไม่รู้จะพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหม ใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย